ว้าว สนุกจังเลย สนุกจริงๆ เจียวถัว ลุกขึ้น นี่คือนาฬิกาที่คุณทิ้งไว้เมื่อคืนนั้น ถูกต้องครับ นาฬิกาของท่านครับ ในบัตรนี้มีสิบล้าน เงินเป็นของคุณ ลูกเป็นของฉัน ไม่ได้ ลูกยังเล็กอยู่ ยังขาดแม่ไม่ได้ แล้วเธอล่ะ จะไปกับฉันหรืออยู่กับเธอ ฉันไม่รู้จักคุณ ฉันจะไม่ไปกับคุณแน่นอน ท่านยู่ครับ เด็กในวัยนี้จริง ๆ แล้วไม่ควรห่างจากแม่ เก็บของให้เรียบร้อย ฉันจะให้คนมารับพวกเธอ แม่ เขาเป็นใครครับ เขาเป็นพ่อของลูกนะ ผมไม่รู้จักเขา พ่อของผมคือคุณหยาง แม่บอกให้ลูกฟัง ใครมีเงิน คนนั้นก็เป็นพ่อของลูก คุณยู่ครับ เค้กชิ้นนี้เด็กๆชอบกันมากเลย แค่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทเองครับ และอีกอย่างรสชาติบอกเลย ดีกว่าเชฟมิชลินทำอีก จริงเหรอ ถ้าเด็กๆชอบ ซื้อสักชิ้นก็คงไม่เป็นไร น่าจะอยู่ตรงนี้แหละ พวกเรารอกันหน่อยนะ นี่คือเค้กชิ้นสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ